บทที่ 191 พลังวิญญาณสีน้ำเงินพันรอบดวงตาของเย่หลิงทำให้ดวงตาทั้งสองข้างดูเป็นสีฟ้าภาพภายในที่ราบซึ่งเต็มไปด้วยควันและฝุ่นปรากฏขึ้นอีกครั้งต่อหน้าต่อตาเย่หลิง วัวเขย่าโลกอยู่ในสถานการณ์ที่น่าอึดอัดมากพวกมันทำได้เพียงต้านทานและพวกมันก็สู้ไม่ได้ด้วยซ้ำสำหรับสิงโตไฟจ่าฝูงของสิงโตไฟก็มีจิตใจสูงเช่นกันเห็นได้ชัดว่ามันแน่ใจแล้วว่าจะชนะฝูงวัวเขย่าโลก แม้ว่าสิงโตเพลิงจะไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นในควันแต่จ่าฝูงของสิงโตเพลิงก็ไม่กังวลเลยว่าวัวเขย่าโลกจะรอดจากการถูกล้อมได้ตอนนี้ได้เวลาจับเต่าในโกดแล้วต่อไป เพียงแค่ต้องโจมตีรอบใหม่เท่านั้นและฝูงวัวเขย่าโลกก็อาจจะต้านทานมันไม่ได้ แต่สิ่งที่จำเป็นต้องมีคือควันและฝุ่นจะต้องกระจายออกไปอย่างน้อยก็ไม่ส่งผลกระทบต่อการมองเห็น เย่หลิงยังสังเกตเห็นว่าฝูงวัวที่สั่นสะเทือนโลกตอนนี้ไม่มีพลังแล้วการเก็บฝูงสัตว์ทั้งหมดไว้อย่างแน่นหนาแม้ว่าจะปลอดภัยชั่วคราวแต่ก็เท่ากับการขังตัวเองไว้ในกรงดังนั้นฝูงวัวเขย่าโลก จึงพ่ายแพ้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วฉันแค่คิดถึงวิธีปกป้องวัวแต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นผู้นำฝูงวัวเขย่าโลกดูเหมือนจะสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติ แต่ตอนนี้สายเกินไปที่จะเสียใจแล้วเป็นการยากที่จะต้านทานการโจมตีเหล่านี้และไม่มีทางที่จะพลิกสถานการณ์ได้ร่องรอยของความมุ่งมั่นแวบขึ้นมาในสายตาของผู้นำของวัวเขย่าโลกและมันก็พร้อมที่จะต่อสู้จนตายส่วนจะรอดหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับโชค จ่าฝูงของวัวเขย่าโลกพ่นอากาศสีขาวสองสายออกจากรูจมูกของมันร่างกายที่แข็งแกร่งของมันพร้อมสำหรับการโจมตีทุกเมื่อเย่หลิงซึ่งได้เห็นทั้งหมดนี้ชัดเจนมากก็พร้อมที่จะดำเนินการแล้ว ใช้การ์ดโบนัสประสบการณ์2เท่าที่ได้รับก่อนหน้านี้เป็นครั้งแรกที่มุมซ้ายบนของอินเทอร์เฟซระบบจู่ๆตัวจับเวลาก็ปรากฏขึ้นโดยจำกัดเวลาไว้ 24 ชั่วโมงหลังจากทำทั้งหมดนี้แล้วเย่หลิงก็ออกคำสั่ง ชูหยูตอนนี้เป็นเวลาของคุณที่จะตกปลาในน้ำที่มีปัญหาค้นหาโอกาสที่เหมาะสมและอย่าพลาดโอกาสใดๆวิธีการโจมตีนั้นขึ้นอยู่กับคุณเฟิงจิ๋วคุณก็เหมือนกันคุณพยายามช่วยชูหยูและเก็บสัตว์ประหลาดทั้งหมด ใช่แล้วเจ้านายหลังจากได้รับคำแนะนำของเย่หลิงแล้วชูหยูก็ลงมาจากกลางอากาศโดยไม่ลังเลเลยอ้อเข้าใจแล้วเฟิงจิ๋วก็ตอบรับและเตรียมพร้อมเช่นกันชูหยูตกอยู่ในควัน และสัตว์ประหลาดทั้งสองด้านไม่รู้ว่ามีสัตว์ประหลาดปะปนอยู่ในหมู่พวกเขาเวทเลือดทันทีที่ชูหยูตกลงบนพื้นเธอก็เปิดใช้งานทักษะที่เธอเชี่ยวชาญทันทีหลังจากเข้าสู่ระดับที่2การจัดการเลือด โดยมีชูหยูเป็นศูนย์กลางพลังงานเลือดอันแข็งแกร่งก็ระเบิดออกมาจากร่างกายของชูหยูในทันทีมอนสเตอร์ที่อยู่รอบๆทั้งหมดถูกห่อหุ้มอยู่ในนั้น สิงโตเพลิงและวัวเขย่าโลกที่ถูกห่อหุ้มไว้ทันใดนั้นรู้สึกถึงพลังประหลาดที่ดึงเลือดในร่างกายของพวกมันกลุ่มแรกที่ได้รับผลกระทบคือผู้ที่ยังไม่ถึงระดับที่2ในบรรดาวัวที่สั่นสะเทือนโลกมูมู แต่ละตัวส่งเสียงร้องและเลือดในร่างกายก็พุ่งออกมาจากร่างกายในเวลาเพียงชั่วครู่เลือดทั้งหมดของวัวสั่นสะเทือนโลกระดับแรกเหล่านี้ก็ถูกระบายออกไป ร่างที่แข็งแกร่งแต่เดิมของวัวเขย่าโลกกลายเป็นร่างผอมบางนอนอยู่บนพื้นทีละตัว หากไม่มีเลือดในร่างกาย พวกมันก็สิ้นหวังอย่างยิ่ง สิ่งเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุคือสัตว์ประหลาดที่นี่ซึ่งมาถึงระดับที่สองแล้ว ในหมู่พวกมันสิงโตเพลิงได้รับผลกระทบน้อยที่สุด อย่างไรก็ตามสิงโตเพลิงอยู่ในระดับที่สองขั้นที่สาม อิทธิพลของเทคนิคการจัดการเลือดของชูหยูที่มีต่อพวกมันลดลงอย่างมาก แม้ว่าเลือดบางส่วนในร่างกายจะยังสูญเสียไป แต่เนื่องจากการเฝ้าระวังในทันที การสูญเสียเลือดจึงมีน้อยมาก คำรามผู้นำของ สิงโตเพลิงส่งเสียงคำรามมันกำลังหันหน้าไปทางคนของเขาและถอยกลับไปก่อน ไม่ทราบแน่ชัดว่าศัตรูประเภทใดปรากฏในสนามรบและขัดขวางการล่าของพวกมัน อย่างไรก็ตามพลังเมื่อกี้นี้ทำให้รู้สึกอึดอัดมาก แม้ว่ามันจะไปถึงระดับที่สองขั้นที่ห้าผู้นำของสิงโตเพลิงก็ยังไม่รอดพ้นจากผลกระทบของเทคนิคการจัดการเลือดอย่างสมบูรณ์ หลังจากได้รับคำสั่งแล้วสิงโตเพลิงก็ล่าถอยไปทีละตัวพวกมันไม่ต้องการอพยพ แต่เพียงเฝ้าสังเกตอยู่ในขณะนี้ เมื่อควันจางลงพวกมันก็จะเปิดตัวความคืบหน้ารอบใหม่ การล่ายังไม่สิ้นสุดพวกมันจะไม่ยอมปล่อยศัตรูที่กล้าแย่งอาหารจากปากสิงโตไป เลือดที่สกัดออกมารวมตัวกันเข้าสู่ร่างกายของ ชูหยูด้วยความเร็วที่รวดเร็วมาก เมื่อเทียบกับเมื่อก่อนอัตราการเติบโตของชูหยูเพิ่มขึ้นเล็กน้อย สาเหตุหลักมาจากเลือดของมอนสเตอร์ทั้งสองนั้นไม่ได้มีความพิเศษมากนัก ดังนั้นจึงมีการเจริญเติบโตค่อนข้างน้อย ตอนที่ชูหยูใช้เทคนิคการสกัดเลือดเพื่อดูดซับเลือด เย่หลิงก็เกิดความคิดขึ้นมาทันที เมื่อมุ่งเน้นไปที่เฟิงจิ่วที่เขาขี่อยู่ เย่หลิงก็จมดิ่งสู่ความคิดลึกๆอยู่ครู่หนึ่ง บทที่ 192 ถ้าชูหยูสามารถเติบโตผ่านทางเลือดได้ยิ่งเลือดหายากเท่าไรเธอก็ยิ่งเติบโตมากขึ้นเท่านั้น ถ้าอย่างนั้น ถ้าเป็นเลือดของเฟิงจิ่วล่ะ เลือดของนกฟีนิกซ์ผู้ยิ่งใหญ่ไม่รู้ว่ามันจะนำมาซึ่งการเติบโตให้กับชูหยูได้มากเพียงใดเมื่อเขาคิดถึงเรื่องนี้เย่หลิงก็เริ่มสนใจทันทีดูเหมือนว่านี่เป็นวิธีแก้ปัญหาจริงๆคุณสามารถรับเลือดจาก เฟิงจิ่วแล้วลองดูบางทีมันอาจจะมีผลที่น่าอัศจรรย์บางอย่างราวกับสัมผัสได้ถึงรูปลักษณ์แปลกๆจากเย่หลิงร่างกายของเฟิงจิ่วที่บินอยู่บนท้องฟ้าก็สั่นสะท้านทันทีเมื่อหันไปมองเย่หลิงเฟิงจิ่วก็พูดเบาๆเมื่อกี้คุณกำลังคิดอะไรแย่ๆอยู่เหรอทำไมจู่ๆฉันถึงรู้สึกสบายใจขึ้นมาล่ะไม่มีใครอีกแล้วที่มีการรับรู้ที่เฉียบแหลมเช่นนี้แม้แต่เย่หลิงก็ไม่รู้เลยว่าประสาทสัมผัสของเฟิงจิ่วมักจะคมกริบขนาดนี้ในตอนแรกเขาเดาว่าเขากำลังวางแผนต่อต้านเธอ แต่แน่นอนว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เย่หลิงจะยอมรับมันในเวลานี้เขาส่ายหัวอย่างแรงเขาไม่อาจยอมรับเรื่องแบบนี้จนตายได้มิฉะนั้นเฟิงจิ่วซึ่งมีนิสัยค่อนข้างฉุนเฉียวตั้งแต่แรกอาจไม่ยอมแพ้ง่ายๆ และเขาจะเป็นคนที่ต้องทนทุกข์ทรมาน สิ่งที่ฉันกำลังคิดอยู่ตอนนี้ฉันทำได้เพียงคิดออกอย่างช้าๆและอย่าเร่งรีบเกินไปเขาเหยียดมือออกและลูบคอของเฟิงจิ่วเบาๆ ขนฟีนิกซ์ให้ความรู้สึกนุ่มและเรียบเนียนมากพร้อมความรู้สึกแสบร้อนบางอย่าง เมื่อรู้สึกถึงความแปลกประหลาดที่ออกมาจากคอของเธอ เฟิงจิ่วจึงหันหน้าไปมองเย่หลิง เธอมักจะรู้สึกว่าอีกฝ่ายดูแปลกๆ ดูเหมือนว่าเขามีเจตนาไม่ดีต่อตัวมัน แต่แน่นอนว่าเป็นเพียงความรู้สึกของเฟิงจิ่วเอง บางทีมันอาจเป็นเพียงความเข้าใจผิดของฉัน เมื่อเห็นว่าเย่หลิงไม่ได้เคลื่อนไหวโดยไม่จำเป็นจริงๆ เฟิงจิ่วก็ได้แต่ปลอบใจตัวเองเท่านั้น เธอไม่รู้ว่าเย่หลิงกำลังพยายามหาเลือดของเธอเอง ยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่เฟิงจิ่วไม่รู้ก็คือเย่หลิงได้หมายตาเธอไว้แล้ว แม้ว่า ชูหยูจะไม่สามารถมองเห็นตำแหน่งของมอนสเตอร์ในควันและฝุ่นได้ แต่ด้วยความช่วยเหลือของเทคนิคการจัดการเลือด ชูหยูก็สามารถเรียนรู้ตำแหน่งของมอนสเตอร์แต่ละตัวได้สำเร็จ หมอกเลือดเมื่อผสมกับควันและฝุ่น ชูหยูก็กลายเป็นหมอกเลือดและเข้าหาสัตว์ประหลาดที่อยู่ใกล้เขาที่สุดด้วยความเร็วที่รวดเร็วมาก นี่คือสิงโตเพลิงที่มีความแข็งแกร่งในระดับที่2ขั้นที่3 เมื่อกี้ชูหยูสกัดเลือดบางส่วนโดยบังเอิญ แม้ว่าจำนวนจะไม่มาก แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้การเคลื่อนไหวช้าลงเล็กน้อย แม้ว่าชูหยูจะเป็นเพียงสัตว์เลี้ยงวิญญาณระดับ2ขั้นที่1แต่เส้นทางการเติบโตของเธอก็หายากอยู่แล้ว ไม่เพียงเท่านั้น ความแข็งแกร่งและการป้องกันของเธอยังทรงพลังมากเกินกว่ามอนสเตอร์ในระดับเดียวกันอีกด้วย ฉันเกรงว่ามีเพียงสัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่สามารถต้านทานการโจมตีของชูหยูจากด้านหน้าได้ สิงโตเพลิงซึ่งเคลื่อนไหวช้าๆเล็กน้อยรู้สึกถึงกลิ่นเลือดที่ลอยมาทางใบหน้าของมัน และทันใดนั้นก็เริ่มระมัดระวังตัวโดยที่ฟันของมันแยกเขี้ยว จู่ๆเงาเลือดที่น่ากลัวก็แวบผ่านร่างของสิงโตเพลิงโดยไม่มีปฏิกิริยาใดๆเลย สิงโตเพลิงคร่ำครวญราวกับว่ากำลังทั้งหมดในร่างกายของมันถูกระบายออกจากร่างกายของมันในทันที มันก็ล้มลงตรงพื้น มีรอยแตกขนาดใหญ่มากที่คออันอ่อนนุ่มของมัน และมีเลือดไหลออกมาจากลำคอของมันอย่างต่อเนื่อง เลือดไม่ได้อยู่บนพื้นแต่วาดวงกลมแปลกๆในอากาศและหายไปในควันและเย่หลิงรู้ดีว่าเลือดทั้งหมดถูก ชูหยูกลืนกินไปแล้ว ฉันเกรงว่าคนส่วนใหญ่จะตกใจเล็กน้อยเมื่อได้เห็นความสามารถประหลาดประหลาดเช่นนี้ความสามารถในการควบคุมเลือดในร่างกายของเป้าหมายนั้นค่อนข้างน่าขนลุกเล็กน้อย เสียงร้องคร่ำครวญจากสิงโตเพลิงที่ตกลงมาทำให้ผู้นำของสิงโตเพลิงเข้าใจได้ทันทีว่ามีคนโจมตีพวกมัน ผู้นำของสิงโตเพลิงโกรธจัดทันทีและคำรามขึ้นไปบนท้องฟ้า คำรามลูกน้องของมันถูกฆ่าตายต่อหน้ามัน มันจะไม่โกรธได้อย่างไร อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะโกรธแม้ว่าจะกรีดร้องขึ้นไปบนฟ้า แต่ก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ชูหยูเป็นเพียงผีในควันพวกเขามาอย่างไร้ร่องรอยและไปอย่างไร้ร่องรอย เก็บเกี่ยวชีวิตของสิงโตเพลิงทีละตัว ร่างของสิงโตเพลิงล้มลงเรื่อยๆ จากนั้นเลือดทั้งหมดในร่างกายของพวกมันก็ถูกดึงออกมา เปลี่ยนให้เป็นผิวหนังและกระดูก หากใครได้เห็นเหตุการณ์นี้ด้วยตาตนเอง พวกเขาอาจจะรู้สึกหนาวสั่นที่หลัง ไม่มีร่องรอยเลือดในร่างกายและถูกนำออกมาจนหมดนี่น่ากลัวจริงๆ น่ากลัวกว่าดูหนังสยองขวัญซะอีก ในที่สุดไม่นานหลังจากนั้นก็เหลือเพียงผู้นำของสิงโตเพลิงกลุ่มนี้เท่านั้นสำหรับวัวเขย่าโลกอีกกลุ่มหนึ่ง ตอนนี้ชูหยูกำจัดพวกมันทั้งหมดแล้วกลับไม่เหลือเลือดแม้แต่หยดเดียว มีความเงียบงันอยู่รอบตัว และแม้แต่ผู้นำของสิงโตเพลิงก็เปลี่ยนจากความโกรธเป็นความตื่นตระหนกในเวลานี้ ศัตรูที่ไม่รู้จักนั้นน่ากลัวจริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ใต้บังคับบัญชาของมันทั้งหมดตายไปแล้ว แต่มันไม่เห็นรูปร่างหน้าตาของพวกเขาชัดเจนด้วยซ้ำ ความรู้สึกนี้ทำให้หัวใจของมันเต็มไปด้วยความกลัว แต่ในฐานะผู้นำที่สง่างามของสิงโตเพลิงมันจะรอดพ้นจากสถานการณ์นี้ได้อย่างไร มันย่อตัวลง แยกเขี้ยวและกรงเล็บออกและเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้กับความตาย บทที่ 193 แม้ว่าเขาจะให้ความสนใจกับสถานการณ์ในควันและฝุ่นมาโดยตลอด แต่จ่าฝูงของสิงโตเพลิงก็ไม่ลืม เฟิงจิ่วที่บินอยู่บนท้องฟ้าเลย แม้ว่าอีกฝ่ายไม่มีเจตนาที่จะโจมตีมัน แต่จ่าฝูงของสิงโตเพลิงก็ต้องระมัดระวังในตอนนี้ จู่ๆทั้งกลุ่มที่เขานำก็เหลือเพียงคนเดียว หากเขาไม่ระวังเขาอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาตายอย่างไร ในเวลานี้จู่ๆควันและฝุ่นก็ลอยขึ้นไปในอากาศ ราวกับว่ามีบางอย่างกำลังเข้ามาอย่างรวดเร็ว คำรามจ่าฝูงของสิงโตเพลิงคำรามและเปลวเพลิงก็ลุกไหม้บนร่างกายของมัน แน่นอนว่าเปลวไฟบนจ่าฝูงของสิงโตเพลิงนั้นด้อยกว่าเฟิงจิ่วโดยธรรมชาติ พวกมันเป็นเพียงเปลวไฟธรรมดาด้วยการรับรู้ของมันเองสิงโตเพลิงจึงกระโจนไปด้านข้างทันที ด้วยการใช้แขนขาทั้งหมดของมันจ่าฝูงของสิงโตเพลิงก็กระโดดขึ้นไปในอากาศทันที และร่างอันใหญ่โตของมันก็กระโดดขึ้นไปในอากาศ แต่เมื่อเห็นสิ่งที่ลอยออกมาจากควันอย่างชัดเจนก็ตกตะลึงทันที เพราะนี่ไม่ใช่เป้าหมายของมันเลย แต่เป็นสิงโตเพลิงที่เหลือเพียงผิวหนังและกระดูกเท่านั้น แต่จ่าฝูงของสิงโตเพลิงที่รีบออกไปแล้วในเวลานี้ไม่มีเวลาหันหลังกลับร่างที่เปื้อนเลือดกระโดดออกมาจากด้านข้างและโจมตีหน้าท้องของจ่าฝูงสิงโตเพลิงในทันที สำหรับจ่าฝูงของสิงโตเพลิงหน้าท้องของเขาคือจุดอ่อนของเขา ส่วนเดียวของร่างกายคือหน้าท้องซึ่งเป็นส่วนที่อ่อนที่สุดและเสี่ยงต่อการบาดเจ็บมากที่สุด มันเร็วมากราวกับรถไฟความเร็วสูงที่โจมตีเขาโดยตรง แม้แต่จ่าฝูงของสิงโตเพลิงก็ทนไม่ไหวเลย วูด้วยเสียงร้องคร่ำครวญจ่าฝูงของสิงโตเพลิงก็ถูกกระแทกออกไปทันที มันล้มลงกับพื้นข้างตัวมันและกลิ้งไปมาหลายต่อหลายครั้งก่อนที่จะหยุดนิ่ง แม้ว่าชูหยูจะทำให้จ่าฝูงของสิงโตเพลิงได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว แต่เปลวไฟที่ลุกไหม้บนจ่าฝูงของสิงโตเพลิงก็เผาแขนของชูหยูด้วยเช่นกัน แขนที่ถูกเปิดเผยแต่เดิมกลายเป็นสีดำเล็กน้อยเนื่องจากความร้อนของเปลวไฟ แต่โชคดีที่ชูหยูมีการฟื้นฟูที่รวดเร็วเป็นพิเศษ ผิวหนังของเธอถูกเผาแต่กลับรักษาตัวเองได้ในทันทีผิวหนังที่ถูกไฟไหม้ค่อยๆหลุดออก เผยให้เห็นแขนสีขาวที่อยู่ด้านล่างอีกครั้ง ในขณะที่ความเจ็บป่วยของมันกำลังฆ่าเธอ ชูหยูจะไม่ให้โอกาสจ่าฝูงของสิงโตเพลิงหายใจ คนทั้งคนกลายเป็นฟ้าร้องนองเลือดและเข้าหาจ่าฝูงที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสของ สิงโตเพลิงด้วยความเร็วที่รวดเร็วมาก จากนั้นก็มีการทุบตีหลายครั้งและจ่าฝูงของสิงโตเพลิงไม่มีอำนาจที่จะปัดป้องเลย พลังของชูหยูเรียกได้ว่าเป็นสัตว์ประหลาดได้ แม้แต่จ่าฝูงของสิงโตเพลิงซึ่งเป็นคนผิวหนาและผิวหนาก็ยังทนไม่ไหวเลย หลังจากแก้ปัญหา3ครั้ง5ครั้งและ2ครั้งแล้วชูหยูใช้เทคนิคการจัดการเลือดเพื่อดึงเลือดของผู้นำสิงโตเพลิงออกมา จากนั้นจึงกลืนมันลงไปจ่าฝูงของสิงโตเพลิงเดิมทีได้รับบาดเจ็บสาหัสเท่านั้น แต่ยังคงมีสติสัมปชัญญะที่ค่อนข้างชัดเจน แต่เลือดในร่างกายของมันถูกบังคับให้เอาออก มันต้านทานไม่ได้เลย ดังนั้นมันจึงได้แต่นอนอยู่บนพื้นอย่างช่วยไม่ได้ และคร่ำครวญด้วยความอับอายโฮเนื่องจากร่างกายมีขนาดค่อนข้างใหญ่ ความเร็วในการสกัดเลือดจึงช้ากว่าสิงโตเพลิงตัวอื่นเล็กน้อย ในที่สุด หลังจากที่เลือดถูกดึงออกมาจนหมด จ่าฝูงของสิงโตเพลิงก็กลายเป็นผิวหนังและกระดูกที่ค่อนข้างใหญ่ ไร้ชีวิตชีวาโดยสิ้นเชิงชูหยูซึ่งดูดซึมเลือดไปมากรู้สึกสบายใจมาก เฟิงจิวลงไปด้วยกันเถอะ การต่อสู้ด้านล่างสิ้นสุดลงแล้ว และเย่หลิงต้องการค้นหามันโดยธรรมชาติในเวลานี้ แม้ว่าพวกมันจะสูญเสียเลือดไปจนหมดและกลายเป็นผิวหนังและกระดูก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสัตว์ประหลาดเหล่านี้ไร้ประโยชน์ วัตถุในร่างกายยังคงอยู่อย่างที่ควรจะเป็น ทันใดนั้นเฟิงจิ๋วก็รู้สึกราวกับว่าเธอถูกดูถูก ราวกับว่าเธอกลายเป็นพาหนะของเย่หลิงอย่างอธิบายไม่ถูก อย่างไรก็ตามเมื่อเธอคิดถึงเงื่อนไขที่เจรจาไว้ก่อนหน้านี้ เฟิงจิ๋วก็ตัดสินใจที่จะอดทนต่อมันในตอนนี้ หลังจากลงมาจากท้องฟ้าเย่หลิงก็กระโดดลงจากหลังของเฟิงจิ๋วและตกลงไปข้างๆ สู้หยูชูหยูกลืนเลือดไปมากมายและดูเหมือนจะยังมีความคิดที่ยังคิดไม่จบ ลิ้นเล็กๆของเธอก็อดไม่ได้ที่จะเลียริมฝีปาก เมื่อประกอบกับใบหน้าที่สวยงามและรูปร่างที่สมบูรณ์แบบแล้ว ความเย้ายวนใจก็ไม่อาจต้านทานได้จริงๆ เย่หลิงสาบานว่าเขาไม่ได้มองมันมากนัก แค่มองดูไม่กี่ครั้งไม่มากแม้แต่น้อยเมื่อเย่หลิงปรากฏตัวบนพื้นระบบก็เริ่มหยิบขึ้นมาโดยอัตโนมัติ และวัสดุจำนวนมากที่เย่หลิงไม่ต้องการก็เข้าสู่พื้นที่ระบบของเย่หลิง เหตุผลที่ไม่สามารถใช้งานได้ทั้งหมดเป็นเพราะวัสดุวิวัฒนาการที่ชูหยูและเฟิงจิ๋วต้องการในตอนนี้รุนแรงเกินไป เป็นไปไม่ได้ที่สัตว์ประหลาดธรรมดานี้จะมีอยู่จริง แต่วัสดุเหล่านี้ก็สามารถนำไปใช้ขายได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามทุกสิ่งที่ได้รับจากอาณาจักรลับนั้นเป็นของนักเรียนเอง การดำเนินการกับรายการเหล่านี้ขึ้นอยู่กับเจ้าของโดยสิ้นเชิง หลังจากค้นหาวัสดุเหล่านี้แล้ว เย่หลิงก็มีเวลาตรวจสอบข้อมูลของซูหยูและเฟิงจิ่ว เนื่องจากเปิดใช้งานประสบการณ์2เท่า ชูหยูจึงได้รับประสบการณ์มากมายจากการต่อสู้ครั้งก่อน สาเหตุหลักมาจากชูหยูตกอยู่ในภาวะท้าทายแบบก้าวกระโดดโดยสิ้นเชิง สิงโตเพลิงเกือบทั้งหมดและวัวเขย่าโลกที่เขาเผชิญนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตระดับสอง ดังนั้นประสบการณ์ที่ได้รับจึงยังมีความสำคัญมาก บทที่ 194 สำหรับเฟิงจิ่วเนื่องจากเธอไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้ในตอนนี้ เฟิงจิ่วจึงไม่ได้รับประสบการณ์ใดๆ ดูเหมือนว่า ถ้าเราต้องการให้เฟิงจิ่วทะลุผ่านไปยังระดับสองโดยเร็วที่สุด เราอาจต้องปล่อยให้เฟิงจิ่วเข้าร่วมในการต่อสู้ เย่หลิงเข้าใจดีว่าไม่มีการแบ่งปันประสบการณ์ระหว่างสัตว์เลี้ยงจิตวิญญาณ สัตว์เลี้ยงจิตวิญญาณที่ไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้จะไม่มีทางได้รับประสบการณ์การต่อสู้ หากพวกเขามีส่วนร่วมในการต่อสู้ คะแนนประสบการณ์ของสัตว์เลี้ยงจิตวิญญาณทั้งสองจะเป็นครึ่งหนึ่ง ต่อไป เฟิงจิ่ว มันยังขึ้นอยู่กับคุณ ไม่อย่างนั้นเมื่อไหร่คุณจะสามารถขึ้นไปสู่ระดับที่สองได้ เย่หลิงกล่าวหลังจากสัมผัสขนนกไฟของเฟิงจิ่ว เมื่อได้ยินสิ่งนี้เฟิงจิ่วก็เงยคอขึ้นและพูดอย่างภาคภูมิใจมาก มันเป็นแค่การต่อสู้ไม่ต้องกังวลและปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของฉัน ระดับที่สองไม่ควรง่ายเกินไปสำหรับฉัน ไม่ว่าจะเวลาไหนเฟิงจิ่วก็ภูมิใจเสมอ หากสัตว์เลี้ยงจิตวิญญาณตัวอื่นรู้ว่าเฟิงจิ่วทำให้การอัปเกรดเป็นระดับสองเป็นเรื่องง่าย พวกมันคงจะหลั่งน้ำตา สิ่งนี้จำกัดเฉพาะสัตว์เลี้ยงจิตวิญญาณของเย่หลิง ซึ่งสามารถได้รับคะแนนประสบการณ์และการเติบโตจากการฆ่ามอนสเตอร์ สัตว์เลี้ยงจิตวิญญาณของคนอื่นไม่มีการรักษาดังกล่าว ต่อมา เพื่อความสะดวกในการให้เฟิงจิ่วเข้าร่วมการต่อสู้มากขึ้น เย่หลิงจึงขอให้ซูหยูช่วยเหลือเฟิงจิ่วเมื่อจำเป็นและปล่อยให้เฟิงจิ่วต่อสู้ตามลำพังเมื่อไม่จำเป็น ด้วยวิธีนี้ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วและไม่นานก็มาถึงค่ำ ในเวลาเดียวกันขณะที่เขาเดินหน้าต่อไปในที่สุดเย่หลิงก็มาถึงพื้นที่ใกล้กับป่า หลังจากทำงานหนักมาครึ่งวันและกระตุ้นงานเล็กๆตรงกลาง เฟิงจิ่วก็ก้าวไปสู่ระดับหนึ่งขั้นที่10ได้สำเร็จ ไม่เพียงแต่การอัปเกรดจะสำเร็จเท่านั้น แต่ค่าประสบการณ์ยังเพิ่มขึ้นเป็น 37.3 ด้วย โดยรวมแล้วนี่เป็นตัวเลขที่น่ากลัวมากอยู่แล้ว และเมื่อเฟิงจิ่วก้าวไปสู่ระดับหนึ่ง เย่หลิงก็ได้รับแต้มหรี2แต้มในตอนแรกเย่หลิงคิดว่าเขาทำผิดพลาด แต่เมื่อเขาไปตรวจสอบแต้มฟรีของเขา เขาพบว่ามีแต้มฟรี3แต้มแทนที่จะเป็น1แต้ม หลังจากสอบถามเกี่ยวกับระบบฉันได้เรียนรู้ว่าเนื่องจากพลังการเติบโตของเฟิงจิ่วได้ไปถึงระดับมหากาพย์แล้ว คะแนนอิสรภาพที่ได้รับหลังจากการอัปเกรดจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า เย่หลิงรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ยินข่าวนี้ แต่เขายังค้นพบสิ่งหนึ่งนั่นคือเมื่อเปรียบเทียบกับชูอยู่แล้วเฟิงจิ่วได้รับคะแนนประสบการณ์มากขึ้นอย่างมาก ยิ่งพลังการเติบโตสูงเท่าไร ดูเหมือนว่าคะแนนประสบการณ์ที่ได้รับจากการฆ่ามอนสเตอร์ก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นเพื่อที่จะเพิ่มระดับ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามความพยายามและผลตอบแทนย่อมเป็นสัดส่วนโดยตรงเสมอ แม้ว่ามูลค่าประสบการณ์จะเพิ่มขึ้นมาก แต่อัตราการเติบโตของเฟิงจิ๋วก็เพิ่มขึ้นอย่างช้าๆเพียง 00.1 เท่านั้น หลังจากต่อสู้มาทั้งวันอัตราการเติบโตของเขาก็แทบจะไม่ถึงจุดนี้ และเย่หลิงก็รู้สึกพูดไม่ออก อย่างไรก็ตาม เมื่อเขาคิดว่าระดับปัจจุบันของเฟิงจิ๋วคือระดับมหากาพย์เย่หลิงก็ไม่วิตกกังวลเกินไป ยิ่งไปกว่านั้นแม้ว่าอัตราการเติบโตของเฟิงจิ๋วจะถึง 100 แต่เย่หลิงก็ไม่มีวัสดุที่เกี่ยวข้องเพื่อช่วยให้เธอพัฒนา เมื่อเทียบกับเฟิงจิ๋วแล้วชูหยูได้รับประสบการณ์น้อยมากเมื่อเทียบกับอย่างน้อยตอนนี้ก็แทบจะไม่ถึง 25 แล้วสำหรับอัตราการเติบโตนั้นยาวกว่าเฟิงจิ๋วเล็กน้อยและถึง 0.11 สาเหตุหลักคือเพราะชูหยู กินเลือดเป็นจำนวนมาก แม้ว่าคุณภาพของเลือดจะไม่สูงนัก แต่โชคดีที่มีปริมาณค่อนข้างมาก แน่นอนว่าหากถูกแทนที่ด้วยเลือดขั้นสูง อัตราการเติบโตที่ได้รับในตอนนี้จะสูงขึ้นอย่างแน่นอน ในตอนกลางคืน เย่หลิงก็ทำอะไรกินโดยไม่หยุด เพราะเวลารวมสำหรับการ์ดประสบการณ์2เท่านั้นมีเพียง 24 ชั่วโมง และตอนนี้ผ่านไปเกือบครึ่งหนึ่งแล้ว เย่หลิงไม่มีเวลาที่จะเสียเวลาที่นี่ เย่หลิง ทำไมเราไม่พักผ่อนกันล่ะ เฟิงจิ๋วไม่มีความแข็งแกร่งทางร่างกายที่ไม่จำกัด เช่น ชูหยูหลังจากการต่อสู้ที่เข้มข้นอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลานานเธอก็รู้สึกเหนื่อยเล็กน้อยเช่นกัน เย่หลิงสามารถได้ยินได้อย่างเป็นธรรมชาติว่าน้ำเสียงของเฟิงจิ๋วไม่มีความตื่นเต้นเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป แต่ฟังดูเหนื่อยเล็กน้อยแทนแม้แต่เย่หลิงก็ยังไม่เคยมีประสบการณ์การต่อสู้มากนัก แต่การเดินทางอันยาวนานก็เหนื่อยแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นเฟิงจิ๋วคือผู้ที่ไม่เหนื่อยหลังจากเผชิญกับการต่อสู้ที่เข้มข้นสูง เฟิงจิ๋วจิวเวลาพักผ่อนของเราสั้นมากดังนั้นรีบหน่อยเถอะ เมื่อมันได้ยินว่ามันสามารถพักผ่อนได้เพียงช่วงสั้นๆเฟิงจิ๋วก็ไม่พอใจทันทีคนดี ฉันทำงานหนักมาเป็นเวลานานและฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะไม่ได้พักผ่อนด้วยซ้ำ หลังจากมองดูชูอยู่ข้างๆเขาแล้วเขายังคงมีจิตใจสูงและดูเหมือนจะไม่เหนื่อยเลย เป็นครั้งแรกที่เฟิงจิ๋วมีความคิดที่จะอิจฉาชูหยู มันยังอยากเป็นเหมือนชูหยูที่สามารถไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย แต่น่าเสียดายที่อิจฉาก็คืออิจฉามันทำไม่ได้ หลังจากย่อร่างของมันแล้วเฟิงจิ๋วก็นอนลงบนไหล่ของเย่หลิงโดยตรงและเริ่มพักผ่อน เย่หลิงสามารถสัมผัสได้ถึงเสียงหายใจที่ออกมาจากหูของมัน นอนแป๊บเดียวก็หลับไปวันนี้เหนื่อยมาก เย่หลิงเก็บข้าวของเสร็จแล้วและเดินหน้าต่อไปพร้อมกับชูหยู ส่วนเฟิงจิ๋วที่กำลังนอนอยู่บนไหล่ของเขานั้น ปล่อยให้เธอพักสักพักในยามราตรีไม่มีใครรู้ว่ามีสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวชนิดใดอยู่ในลึกเข้าไปในป่า บทที่ 195 เมื่อมองดูป่าอันมืดมิดเย่หลิงก็ไม่มีอะไรต้องกลัวโดยหลักแล้วการต่อสู้ในระหว่างวัน เย่หลิงสามารถคำนวณคร่าวๆว่าชูหยูเฟิงจิ๋วและตัวเขาเองสามารถหลบหนีได้แม้ว่าจะเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดระดับ2ระดับสูงก็ตาม ดังนั้นแม้ในป่าทึบแห่งนี้เย่หลิงก็ไม่กลัวมากนัก บนท้องฟ้ามีดวงดาวอยู่ไม่กี่ดวงและฉันไม่รู้ว่าอาณาจักรลี้ลับเกิดขึ้นได้อย่างไร จริงๆแล้วมีกลางวันและกลางคืนหลังจากเดินได้ไม่นานเมฆดำมืดที่ปกคลุมแสงจันทร์ก็หายไปในที่สุด และแสงจันทร์ก็ส่องสว่างในป่าทึบเย่หลิงที่กำลังก้าวไปข้างหน้าก็หยุดกระทันหันหลังจากสังเกตเห็นการเคลื่อนไหวของเย่หลิงแล้วชูหยูก็หยุดลงตามธรรมชาติเมื่อคิดว่าเย่หลิงจะมีคำแนะนำบางอย่าง ชูหยูถามด้วยน้ำเสียงที่คมชัดเจ้านายแต่ในเวลานี้เย่หลิงไม่สนใจปัญหาของชูหยูเลยเขาจ้องมองตรงไปในระยะไกลเขาเห็นว่าในระยะไกลที่ตาของเขามองเห็นมีแสงสีฟ้าที่สว่างกว่าแสงจันทร์ค่อยๆส่องแสงนั่นคือ แม้แต่เย่หลิงก็ไม่เคยเห็นสถานการณ์เช่นนี้มาก่อนไม่ต้องพูดถึงว่ามีอะไรอยู่ที่นั่น อย่างไรก็ตามเนื่องจากพวกมันถูกค้นพบโดยเขาแล้วเย่หลิงจะไม่ปล่อยมันไปอย่างแน่นอนในเวลานี้สู้หยูมาทางนี้ หลังจากพูดคุยกับชูหยูแล้วเย่หลิงก็เดินไปตามทิศทางของแสงสีฟ้าแม้ว่าเธอจะไม่รู้ว่าเจ้านายของเธอจะทำอะไร แต่ชูหยูก็ยังคงติดตามเขาไปโดยไม่ลังเลในเวลานี้ผู้คนมากกว่า 80% ใน เมืองศักดิ์สิทธิ์รู้สิ่งหนึ่งแล้วนั่นคือเด็กผู้ชายคนแรกที่ลงทะเบียนเรียนในสถาบันหงไฟในวันแรกของการลงทะเบียนเขาเข้าสู่อาณาจักรลับเพียงลำพัง สถานการณ์ที่ผิดปกติดังกล่าวทำให้หลายคนตกตะลึงไม่ว่าจะเป็นใครในวันแรกหลังจากเข้าสู่สถาบันพวกเขาจะติดตามครูของพวกเขาและดำเนินการฝึกอบรมที่สอดคล้องกันเพื่อทำความเข้าใจความแข็งแกร่งของนักเรียน อย่างไรก็ตามเย่หลิงและหงซิ่วไม่ได้ปฏิบัติตามกิจวัตรประจำวันเลยและทำเช่นนั้นในวันแรกซึ่งทำให้หลายคนประหลาดใจแน่นอนว่าหลายๆคนอยากรู้ว่านักเรียนชายคนแรกในประวัติศาสตร์ของสถาบันหงไฟจะกลับมาอย่างปลอดภัยหรือไม่ สำหรับคนจากสถาบันใหญ่อีก3แห่งทัศนคติของพวกเขาต่อเรื่องนี้เกือบจะเหมือนกัน ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ถามไม่ว่าเย่หลิงจะกลับมาได้อย่างปลอดภัยหรือไม่ก็ตามก็จะไม่มีผลกระทบต่อพวกเขาเลย บางคนถึงกับโพสต์ต้นฉบับดังกล่าวบนอินเทอร์เน็ตชื่อของต้นฉบับคือนักเรียนชายคนแรกในประวัติศาสตร์ของสถาบันหงไฟไม่มีใครกล้าสอนเขาดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงไปที่อาณาจักรลับเพื่อซ่อมแซมโซ่ของเขา ตามลำพังคนดีทันทีที่มีข่าวนี้ออกมาหลายคนก็คาดเดาเช่นนั้น ไม่อย่างนั้นทำไมเย่หลิงไม่ติดตามอาจารย์ไปซ่อมโซ่แต่ไปที่อาณาจักรลับล่ะ จากคำหนึ่งไปอีกคำหนึ่งผู้คนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆคิดเช่นนั้นโดยเฉพาะเรื่องนี้ซึ่งถูกโพสต์บนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสถาบันหงไฟทำให้อาจารย์หลายคนรู้สึกเขินอายอยู่พักหนึ่ง เธอจะไม่เขินอายได้อย่างไรเมื่อเธอถูกยิงโดยไม่มีเหตุผลที่ชัดเจน โดยเฉพาะเกาหยูและหงซิ่วพวกเขายังถูกคณบดีเรียกโดยตรงอีกด้วยหลังจากอยู่ในห้องทำงานของคณบดีอย่างน้อย1 ชั่วโมงสุดท้ายก่อนที่พวกเขาจะออกมาก็เกือบจะมืดแล้วหึไม่เป็นไรโอเคมันไม่จริงจังเกินไป หงซิ่วคุณช่วยคุยกับฉันก่อนจะทำอะไรแบบนี้ในครั้งต่อไปได้ไหม ฉันรู้สึกไม่สมเหตุสมผลมากถ้าคุณทำเช่นนี้ หากมีอะไรผิดพลาด ฉันจะรับผิดชอบหลังจากเดินออกจากบ้านพักสำนักงานของคณบดี เกาหยูก็บ่นเรื่องหงซิ่วต่อไป ในระหว่างวันเธอบ่นเกี่ยวกับหงซิ่วเป็นเวลานานเพราะเรื่องนี้ถูกนำไปยังเมืองศักดิ์สิทธิ์โดยไม่คาดคิด และคนส่วนใหญ่ก็รู้เรื่องนี้เธอรู้สึกกดดันมากด้วยความเอาใจใส่อย่างมาก เมื่อต้องเผชิญกับคำตำหนิไม่รู้จบของเกาหยูหงซิ่วก็ตอบด้วยรอยยิ้มเธอเชื่อใจเย่หลิงเย่หลิงเป็นคนฉลาดและจะไม่ใช้ความปลอดภัยของตัวเองเป็นหลักประกัน อาจารย์เกาไม่ต้องกังวล ฉันเชื่อว่าเย่หลิงสามารถจัดการเรื่องเหล่านี้คนเดียวได้ ไม่ต้องกังวลแค่เชื่อใจเขาหงซิ่วได้ตัดสินใจผ่านการสังเกตของเธอเมื่อไม่นานมานี้ว่าเย่หลิงเป็นคนฉลาดและจะไม่ทำสิ่งโง่ๆเป็นเพราะเหตุนี้เองที่หงซิ่วจึงปล่อยให้เย่หลิงออกไปฝึกฝนด้วยตัวเอง แม้ว่าจะมีกระแสความคิดเห็นของประชาชนมากมาย แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ส่งผลกระทบมากนัก เนื่องจาก สถาบันหงไฟได้ออกแถลงการอย่างเป็นทางการแล้ว คนส่วนใหญ่มีทัศนคติในการดูรายการมากขึ้น ทุกคนอยากรู้ว่าเย่หลิงออกมาสมบูรณ์หรือไม่ในท้ายที่สุด หรือว่าพวกเขาฆ่านักเรียนชายคนแรกในประวัติศาสตร์ของ สถาบันหงไฟในวันแรกหรือไม่ฮั่วเชียนเนอร์และจางเชิงหนานจากสถาบันเต่าดำก็ได้รับข่าวเช่นกันฮั่วเซียนเนอร์ค่อนข้างกังวลเกี่ยวกับเย่หลิง แต่เมื่อเธอคิดถึงความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้ เธอก็รู้สึกว่าไม่มีอะไรตกกังวล ในทางกลับกันจางเชิงหนานเต็มไปด้วยความสนใจและกระตือรือร้นที่จะประลอง และต้องการต่อสู้กับเย่หลิงอีกครั้ง